สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ แล้วก็มิตรสหายสายนักลงทุนทั้งหลายกลับมาพบกับผมอีกครั้งเจมส์เต็มข้อ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 16 กรกฎาคมครับสำหรับวันนี้ครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับ แล้วก็ฟุตบอลลีกรองๆเนี่ยวันนี้จัดมาให้ 5 คู่เน้นๆครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกครับลงสนามเวลา 1:00 ตรง ให้มองไปที่อียิปต์พรีเมียร์ลีกครับ จะเป็นทางด้านของโมเดิร์นฟิวเจอร์ FC วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งอัลอาลีไคโร เฮดเวในการพบกันตลอด 5 เกมที่ผ่านมาครับ คู่นี้เป็นบอลที่กินกันไม่ลงจริงๆเพราะเสมอไปถึง 4 เกม และเป็นอัลอาลีไคโรชนะได้ 1 เกม มาดูฟอร์ม 5 เกมหลังของฟิวเจอร์ FC หน่อย ถือว่าพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเพราะเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมและแพ้เพียงแค่เกมเดียว ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของอัลอาลีไคโรครับพวกเขาชนะได้ 5 เกมรวดเลยทางด้านฟิวเจอร์ครับยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับและเล่นกันดังมั่นใจสุดๆ ล่าสุดครับก็เป็นการคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งในเกมนอกบ้าน ส่งผลให้ทีมนั้นชนะรวดมาเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วครับ อย่างเช่นเดียวกันกับผลงานในบ้านตลอด 8 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเองสำหรับทางฝั่งของฟิวเจอร์เกมนี้ครับต้องมาเจอของแข็งครับของหนักอย่างอัลอาลีไฮโลซึ่งพวกเขาเนี่ยยังคงสานต่อผลงานยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่องครับเพราะพวกเขาเนี่ยเก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งของจ่าฝูงอย่างพิลิส FC มาในเกมล่าสุดครับทำให้ทีมนั้นเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่อง 10 เกมติดต่อกันแล้วคู่นี้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมใหญ่ในการพบกันครับแต่ความร้อนแรงของอัลอาลีไคโลเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาพร้อมเดินหน้าถล่มประตูมากๆครับฉะนั้นคู่นี้ครับกับเลทกำแพงที่เปิดมาให้ทางฝั่งของอัลอาลีไคโลเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับหรือว่า 0.75 ฉะนั้นวันนี้ครับคิดว่า 1 ประตูเนี่ยคงเพียงพอแล้วสำหรับอัลอาลีไคโลฉะนั้นคู่นี้ครับคิดไม่ยากเลยให้มองไปที่อัลอาลีไคโลได้เลยครับ คู่ต่อมาครับลงสนามเวลา 2:00 ตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับทางด้านแชมร็อกโรเวอร์วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของไวกิงเกอร์เลยาวิก เฮดเวสครับคู่นี้เคยเจอกันครั้งเดียวครับเมื่อเกมเล็กแรกก็จบลงที่ผลเสมอ0-0 มาดูฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งแชมร็อกหน่อยครับ5 เกมหลังของแชมร็อกเนี่ยชนะ 2 เสมอไป 1 ครับและแพ้ไปถึง 2 เกมส่วนฟอร์มของไวกิงเกอร์ครับ 5 เกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครโดยชนะไปถึง 2 เกมและเสมอ 3 เกม เกมแรกที่เจอกันครับสกอร์จบลงด้วยผลเสมอ0-0เท่ากับว่าโอกาสครับยังเปิดกว้างสำหรับทั้ง2ทีมแต่แชมร็อกได้เปรียบกว่าตรงที่ได้เล่นในบ้านแล้วแต่จริงๆครับเรื่องชื่อชั้นและศักยภาพทีมเนี่ยไม่ได้หนีกันมากนะครับทางด้านแชมร็อกเนี่ยได้เปรียบเรื่องเล่นในบ้านแค่อย่างเดียวจริงๆและเรื่องเสียงเชียร์แฟนบอลกับกำแพงครับที่เปิดมาให้เสมอไหนเสมอกันในวันนี้ครับดูแล้วถ้าต้องเลือกฝั่งที่ว่าจะชนะเนี่ยยังไงก็คงต้องเลือกเจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับอย่างแชมร็อกโรเวอร์วันนี้น่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยฉะนั้นคู่นี้ครับให้มองไปที่แชมร็อกโรเวอร์ได้เลยครับ คู่ที่3ครับลงสนามเวลา 2:00 ตรงทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับเดซิกทูซี่ครับตัวแทนจากมอนเตเนโกรจะพบกับทางฝั่งของเดอะนิวเซนต์ตัวแทนจากเวลครับคู่นี้เนี่ย head to head ในเกมเลกแรกครับเป็นทางฝั่งเดอะนิวเซนที่เอาชนะทางฝั่งของทูซีไปได้3-0เลยส่วนฟอร์ม5เกมหลังของเดซิกทูซีครับพวกเขาชนะได้แค่2เกมและแพ้มา3เกมติดต่อกันแล้วส่วนฟอร์ม5เกมหลังของเดอะนิวเซนครับพวกเขาชนะ3และแพ้ไป2เกม เจ้าถิ่นเดซิกทูซีครับฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในรายการนี้พวกเขาเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์น้อยกว่ามากๆครับเมื่อเทียบกับทางฝั่งของเดอะนิวเซนแล้วก็เดอะนิวเซนเนี่ยเป็นทีมที่เก่งมากๆครับในลีกเวลแล้วโอ้โหเป็นทีมใหญ่จริงๆพร้อมผลิตสกอร์และแนวรับเนี่ยเสียประตูแทบจะน้อยมากๆครับแล้วก็เดอะนิวเซนเนี่ยเล่นรอบคัดเลือกรายการยุโรปเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากกว่า เมื่อเทียบกับทางฝั่งของเดซิกทูซีครับที่เพิ่งลงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเนี่ยเป็นครั้งแรกของพวกเขาเลย คิดว่าครับจากเกมแรกที่ทางฝั่งของเดอะนิวเซนเนี่ยชนะมา3-0และมีตุนในมืออยู่3ประตูเนี่ยอย่างน้อยครับวันนี้ถ้าพวกเขาต้องการที่จะโปร่งใสจริงๆอย่างน้อยวันนี้น่าจะบุกมาเบียดทางฝั่งของเดซิกทูซีได้อย่างไม่ยากเย็นครับฉะนั้นคู่นี้ให้มองไปที่ทางฝั่งของเดอะนิวเซนได้เลยครับ คู่ที่ 4 ลงสนามเวลา 5:00 ตรงบราซิลซีรีเอยูเวนตุเด้ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งแอตเลติโกมิไนโร head to head ในการพบกันตลอด 5 เกมที่ผ่านมาคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางครับยูเวนตูเด้ชนะไปได้ 1 เกมและมิไนโรเนี่ยชนะไปได้ถึง 4 เกมมาดูฟอร์ม 5 เกมหลังของยูเวนตูเด้หน่อยครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 เกมส่วน 5 เกมหลังของทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมิไนโรครับชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 เช่นกัน ยูเวนตุสเด้ครับผลงานในช่วงหลังเนี่ยดูดีขึ้นมาตามลำดับครับล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับทางฝั่งของอินเตอร์นาซิอองนาวมาได้ครับในเกมบอลถ้วยทำให้ทีมนั้นยังคงไม่แพ้ใครมาเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วเช่นเดียวกับผลงานในบ้านครับก็ยังเป็นเครื่องหมายการค้าของพวกเขาครับเพราะไร้พ่ายมาแล้วถึง 11 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการเกมนี้ครับจะเจอกันทางฝั่งของแอตเลติโกมิไนโรซึ่งพวกเขานั้นก็เพิ่งจะได้ 3 แต้มครับมาในเกมล่าสุดทำให้เกมนั้นครับอันดับตารางเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ในพื้นที่อันดับ 10 ของตารางเก็บไปได้ 21 คะแนนครับจาก 15 เกมและเป็นการคว้าชัยได้ในเกมแรกในรอบ 4 เกมที่ผ่านมาเลยคู่นี้ครับบอลเนี่ยเป็นฟุตบอลแพ้ทางจริงๆครับต่อให้ยูเวนตุสเด้เนี่ยจะฟอร์มดีขนาดไหนครับแต่เมื่อเจอกับทางฝั่งของแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมิไนโรครับที่ทำได้กับเลดกำแพงครับที่เปิดมาให้มิไนโรเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ1ประตูเพียงพอสำหรับทุกอย่างวันนี้ให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างแอตเลติโกมิไนโรได้เลยครับวันนี้ และคู่สุดท้ายครับยังอยู่ที่บราซิลซีรีเอลงสนามเวลา 7 โมงเช้าครับทางด้านของโควินเทียนวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของคิคูมา เฮดเวในการพบกันตลอด 5 เกมหลังที่ผ่านมาคู่นี้เป็นฟุตบอลแพ้ทางอีก 1 คู่ครับเพราะโคเวนทีเนี่ยชนะไปถึง 4 เกมและเสมอเพียงแค่เกมเดียว ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งโควินเทียนครับโอ้โหชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทีมเยือนครับอย่างคิคุมาก็ชนะได้เกมเดียวเช่นกันเสมอ 2 และแพ้ไป 2 เกม ทางด้านโควินเทียนครับภาพรวมผลงานเนี่ยถือว่าย่ำแย่เอาเรื่องอยู่ครับเพราะล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้ให้กับวัสโกดากามาส่งผลให้ทีมนั้นครับเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวตลอด 10 เกมหลังสุดที่ผ่านมาแถมเป็นการแพ้ไปถึง 5 เกมเลยด้วยซ้ำครับอย่างไรก็ตามผลงานในบ้านที่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างดีครับเพราะแพ้เพียงแค่เกมเดียวตลอด 12 เกมหลังรวมทุกรายการเกมนี้ครับจะมาเจอกับทางฝั่งของคิคูมาซึ่งอยู่ในพื้นที่โซนเดียวกันณเวลานี้ครับภาพรวมของทีมเนี่ยเองก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลยเรียกได้ว่าแย่พอสมควรครับเพียงแต่พวกเขาเนี่ยยังคงมีปัญหาในเกมลูกเกมอยู่ดีครับพอชนะมาได้เพียงแค่ 1 เกมจาก 4 เกมหลังที่ผ่านมาแถมเป็นการแพ้ถึง 4 เกมอีกด้วยครับดูแล้วเกมนี้วัดใจไปหน้าบ้านครับน่าจะปลอดภัยที่สุดกับเลดกำแพงครับที่เปิดมาให้ทางฝั่งของโควินเทียนเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวครับแม้ว่าภาพรวมเนี่ยยังคงย่ำแย่แต่ว่าผลงานในบ้านของโควินเทียนเนี่ยยังมีทีเด็ดทีขาดครับดังนั้นน่าจะอาศัยแนวรุกที่แน่นอนกว่าและเบียดเอาชนะไปได้ฉะนั้นคู่สุดท้ายครับให้มองไปที่หน้าบ้านโควินเทียนได้เลยครับ สรุป 5 คู่บอลเต็งบอลสเต็ปของเราวันนี้ครับ คู่แรกทางด้านของฟิวเจอร์กับอัลอาลีให้มองไปที่อัลอาลีครับที่ราคา 0.75 คู่ที่ 2 ครับแชมร็อกโรเวอร์กับทางฝั่งของไวกิงเกอร์เลยาวิก ให้มองไปที่แชมร็อกโรเวอร์ที่ราคาปอปาตากลมได้เลยครับ และคู่ที่ 3 ครับเดซิกทูซีเจอกับเดอะนิวเซนให้มองไปที่ทีมเยือนเดอะนิวเซนครับที่ราคาครึ่งลูกได้เลยครับ และคู่ที่ 4 ครับทางด้านของยูเวนตูเด้พบกับทางฝั่งของแอตเลติโกมิไนโลให้มองไปที่ทีมเยือนแอตเลติโกมิไนโลครับที่ครึ่งช่วงตัวได้เลย และคู่สุดท้ายครับโควินเทียนครับจะพบกับคิคูมาก็ให้มองหน้าบ้านครับที่โควินเทียนครึ่งลูกได้เลยครับ สำหรับใครครับที่อยากได้ทัศนคติเพิ่มเติมครับและแนวทางฟุตบอลตัวเต็งตัวเน้นครับบอลสเต็ปบอลสดหรือบอลสกอร์สูงบอลสกอร์ต่ำเนี่ยให้เข้ามาอยู่ด้วยกันครับณตอนนี้ผมดูแลเนี่ยมากกว่า 40 กลุ่มในมือผมครับแล้วก็ด่วนณตอนนี้ครับจำนวนจำกัดเท่านั้นครับช้าอดหมดไม่รู้แล้วครับให้ add ไลน์ครับ @js44 ย้ำอีกครั้งครับ add ไลน์ at ตัว J ตัว S แล้วก็เลข 4 2 ตัวครับ หรือถ้าทำไม่เป็นเนี่ยมีลิงก์ด้านล่างใต้ description ครับจิ้มเข้าไปได้เลย แล้วก็ทักมาครับณตอนนี้ครับมีกิจกรรมตลอดทั้งเดือนครับและที่สำคัญเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับแล้วก็เข้าตอนนี้ครับรับไปเลยเสื้อฟุตบอลครับสโมสรฤดูกาลใหม่ครับสวยๆ1ตัวเลือกทีมตามใจคุณได้เลยครับ สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเราพบกันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ